สวัสดีครับ madutarot วันนี้เราจะมาจับไพ่ทายให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนหรือราศีเมถุนก็ได้นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอย้ำนะครับว่าเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากการรับชมช่องเรานะครับ เรามาดูกันก่อนว่าชาวมิถุนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่สี่ใบครับ ใบที่หนึ่งครับนะครับ ได้ไพ่หนึ่งไม้นะฮะ ใบที่สองครับ ได้ไพ่แปดเหรียญนะฮะ ไพ่แปดเหรียญ ใบที่สามครับ ได้ไพ่แปดดาบนะฮะ ไพ่แปดดาบ โอ้ เลขแปดมาเยอะจริงๆนะครับ ชาวมิถุน เดือนมีนาคมนะฮะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายครับ ได้จัดเมนนะฮะ ไพ่สวยนะฮะ <laughs> ส่วนตัวชอบนะ ไพ่จัดเมนอันนี้เด็ดขาดดีนะฮะ เอาละฮะ เรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมิถุน หรือชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยได้ไพ่หนึ่งไม้นะครับ สถานการณ์เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าชาวมิถุนเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ บางคนเนี่ยทำงานมานานอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมานะครับ เดือนมีนาคมนี้นะ ถ้าเป็นวัยเรียนนะฮะ วัยเรียนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องหรือมีกิจกรรมพิเศษที่ต้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ แล้วก็มีความท้าทายนะฮะ มีความท้าทายในระดับที่พอดีนะ ไม่ ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ แต่มันจะจุดประกายความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ในการทำงานนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวมิถุนในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยคุณจะเริ่มต้นในเดือนมีนาคมเนี่ยด้วยความรู้สึกมีความแอคทีฟ มีความกระตือรือร้น หรือว่าสร้างแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากใครที่เป็นลักษณะการทำงานที่มันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ต้องใช้เรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยหรือว่าเป็นเรื่องของการบางคนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองก็ได้ เช่น การลงเรียนพิเศษ ลงเรียนงานฝีมือ อบรมความรู้ต่างๆ ที่การเป็นไพ่ไม้เนี่ยมันมันค่อนข้างจะเป็นทางปฏิบัติเยอะนะ เท่าที่สังเกตคือถ้าเป็นอบรมเนี่ยมันต้องเป็นอบรมเชิงปฏิบัติการนะฮะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการฝึกทักษะนะครับ พัฒนาทักษะตนเอง ใบที่สองครับ ชาวมิถุนได้ไพ่ แปดเหรียญนะฮะไพ่แปดเหรียญเนี่ย จากใบแรกกับใบที่สองนะพอมาดูสัมพันธ์ไพ่ต่อกันเนี่ยมองว่ามันอาจจะเป็นการ เรียกว่า เป็นการ เรียนรู้หรืออบรมอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราเกิดรายได้เสริมหรือพัฒนาทักษะอันจะทำให้เกิดประโยชน์กับเราอย่างชัดเจนครับไม่ไม่ใช่อารมณ์เรียนแบบสนุกสนุกอ่ะคือคุณอบรมคุณเรียนความรู้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องเอาไปใช้พูดตรงพูดตามตรงก็คือสร้างรายได้หาเงินหาทองครับหรือเอาไปพัฒนาอะไรบางอย่างที่มันทำให้เกิดประโยชน์เป็นรูปธรรมชัดเจน จะไม่มีแบบสมมตินะอ่าสมมุติว่าเราไปเรียน อบรมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ภาษาต่างประเทศนะฮะคุณก็จะได้เอาความรู้ภาษาต่างประเทศเนี่ยไปใช้ในการทำงานจริงอ่ะเช่นการสอบเลื่อนระดับหรือการสร้างโอกาสที่เราจะไปทำงานต่างประเทศหรือไปสอบ เอ่อเอาใบ certificate รับรองอะไรเพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเหมาะมากนะครับแล้วถ้ามันไม่ใช่เรื่องพวกนี้เนี่ยยังไงก็ตามผมมองว่ามันเป็นการ เริ่มต้นอะไรก็ตามที่จะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจเช่นบางคนอาจจะเป็นการหาทำเล เปิดร้านใหม่นะครับขยายสาขาสายค้าขายนะครับหรือเริ่มในการประสานงานติดต่อเพื่อที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้าทางธุรกิจนะฮะเช่นการ ไปเจรจาต่อรองเพื่อที่จะหาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับหรือการเปิดในลักษณะของธุรกิจที่เป็น ห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสสูงมากนะครับเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณจะทำงานอะไรที่หวังผลประโยชน์เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะเรื่องเงินชัดเจนมากแล้วเป็นไพ่แปดเหรียญเนี่ย skill อะไรบางอย่างที่คุณมีความถนัดมีความชำนาญเฉพาะด้านเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะทำรายได้ให้กับคุณมากนะครับเดือนนี้เรื่อง เรื่องของการ หาโอกาสในการสร้างรายได้หรือหาเงินพิเศษหางานพิเศษเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นเนี่ยชาวมิถุนก็อย่า ปล่อยโอกาสนี้ไปนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับชาวมิถุนในเดือนนี้เนี่ยมีไพ่ที่เป็นไพ่ แปดดาบนะไพ่แปดดาบเนี่ย เป็นรูปของดาบล้อมรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอความท้าทายเจออุปสรรคต่างๆซึ่ง มันจะเป็น อุปสรรคที่ทำให้เกิดข้อจำกัดต่างๆในเรื่องของการดำเนินงานหรือการพัฒนาตนเองนะครับเช่น เรามีไอเดียอะไรหลากหลายมีความสามารถปรากฏว่าอุปสรรคของเราอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ กรอบนโยบายต่างๆเช่น สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะเลื่อนเงินเดือน สอบอะไรบางอย่างเรียนมาละ นะครับมีใบได้ใบรับรองมาละปรากฏว่ามันจะมีข้อจำกัดคือ อายุงานไม่ถึงอ่าอย่างเงี้ยฮะเวลาการทำงานยังไม่ถึงสองปีที่จะเลื่อนระดับได้อะไรเงี้ยบางทีก็ต้องยอมรับระเบียบตรงนี้ไปก่อนนะครับอาจจะต้องใช้เรื่องของเวลานะครับเรื่องของคนก็ได้นะฮะเอ่อตอนนี้ ผู้มีอำนาจยังไม่ว่างผู้มีอำนาจยังไม่อยู่ประเมินไม่ได้ ตัดสินไม่ได้ อย่างนี้ก็มีนะครับเพราะว่าไพ่แปดดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ขึ้นมาเตือนว่าบางเรื่องบางราวเราจะต้อง ระมัดระวังแล้วก็ บางอย่างจะต้องรอคอยและต้องใช้เวลา นะฮะฉะนั้นเนี่ย โอกาส โอกาสคุณมีนะในเดือนนี้ผมบอกได้เลยว่า ตลอดทั้งเดือนเลยอ่ะผมให้เลยตลอดทั้งเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาตนเองการหารายได้พิเศษการหาเงินหาทองการหาโอกาสทางด้านการค้าขายหรือบางคนบอก ใครที่เป็นสายราชการกำลังจะรอสอบบรรจุเนี่ย หมั่นฝึกฝนพัฒนาตัวเองไว้นะครับมีโอกาสสูงมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีไพ่แปดดาบมันมีเรื่องของการรอคอยการทำอะไรที่ต้องอยู่ในกรอบในระเบียบเป็นคำเตือนว่า คุณศึกษาเรื่องระเบียบต่างๆให้ดีโดยเฉพาะคนที่ สายราชการแล้วกันนะครับคือบางทีเราอาจจะพร้อมทุกอย่างแต่เราลืมกฎเกณฑ์บางอย่างหรือว่าไม่รู้เช่นอย่างที่บอกไปฮะต้องมีระยะเวลาทำงานเท่านี้ถึงจะมีสิทธิ์สอบอะไรเงี้ยดูดีๆนะครับหรือบางอย่างคือทุกอย่างผ่านหมดแต่คนประเมินไม่อยู่ นะครับน่าจะเป็นรอยต่อระหว่างช่วงสัปดาห์ที่ สามนะครับโดยประมาณนะครับสัปดาห์ที่สามของเดือนมีนาคมนะฮะทีนี้ อ่ะอันนี้ผมผมบอกนิดนึงแล้วกันนะครับชาวมิถุนฮะอย่าทำอะไรที่มันนอกกรอบนอกระเบียบมากเกินไปถ้าคุณอยู่ในองค์กรที่ต้องทำงานเป็นลำดับขั้นเช่นหน่วยงานราชการ หรือแม้กระทั่งเอกชนนะครับถ้ามันมีกรอบมีข้อกำหนดอะไรที่ชัดเจนเนี่ยอย่าพยายามเลี่ยงเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยดาบที่ล้อมรอบตัวคุณเนี่ยมันก็จะมาทิ่มแทงคุณคุณจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานก็ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะพยายามทำอะไรที่อยู่ในกรอบ อ่า คงแนะนำว่าไม่ต้องไปแรงมากนะไม่ต้องไปแรงมากคืออยากจะทำอย่างนี้ดังดังใจเราแต่มันมีกรอบกำหนดเนี่ยก็ต้อง ยอมบ้างนะครับช้าๆได้พลาเล่มงามนะเดือนนี้นะครับ อะไรแต่คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะถึงค่อยไป รอคอยโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จนะครับ บางทีต้องรอคนนะเพราะว่าไพ่มันมีไพ่ judgment เกิดขึ้นไพ่ judgment อันเนี้ย ตามตามหน้าไพ่เนี่ยมันเหมือนกับว่ารอชี้เป็นชี้ตายรอการพิพากษานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมองในแง่ร้ายนะมองในแง่ดีไว้ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทำ ด้วยความสามารถด้วยทักษะของตนเอง ทำสิ่งที่มันอยู่ภายใต้กรอบระเบียบข้อกำหนดนะครับ และทำสิ่งที่ถูกต้องสมควรไม่ต้องกลัว เดือนมีนาคมนี้ ชาวมิถุนจะสำเร็จดังปรารถนาแน่นอน นะครับ เพราะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่เมเจอร์และเป็นไพ่ที่มีพลังงานสูงในเรื่องของ การสะท้อนผลกรรมตนเองเพราะฉะนั้นชาวมิถุนครับทำดีได้ดีทำสิ่งถูกต้องได้สิ่งถูกต้องพัฒนาตัวเองได้อย่างเหมาะสมสมศักยภาพที่ได้รับการประเมินหรือได้เงินเดือนขึ้นหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แน่นอนนะครับสอบบรรจุราชการถ้าคุณอ่านหนังสือมาเต็มที่ติวมาเตรียมพร้อมได้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำตัวเองไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกให้กับชาวมิถุนในเดือนมีนาคมนี้ว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นจาก ผลกระทำผลกรรมของตนเองนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าผมค่อนข้าง สนใจเกี่ยวกับเรื่อง judgment ตรงนี้นะครับขออนุญาต หยิบไพ่เพื่อจะชี้หน่อยว่า คนที่จะมาเกี่ยวข้องกับการตัดสินหรือการประเมินคุณเนี่ยหรือชี้เป็นชี้ตายคุณนะนะอ่าเขาจะมีลักษณะยังไงนะครับมีคำใบ้อะไรขอจับด้วยไพ่สามใบนะครับ เรื่องการเงินนะผมบอกนิดนึงถ้าคุณกำลังรอคอยในเรื่องของการขอกู้ยืมเงินอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับรู้ผลในเดือนนี้นะครับขอกู้ขอผ่อนผันอะไรก็ตามเนาะ ใบที่หนึ่งครับได้ไพ่พิเศษนะครับ คนลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนหรืออาจจะเกิดเดือนมีนาคมก็ได้ นะครับ ไพ่ใบที่สองครับได้แคนเซอร์หมายถึงคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎราศีกรกฎหรือเกิดเดือนกรกฎาคมก็ได้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการประเมินนะและคำใบ้สุดท้ายครับไพ่ มูนอาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้นะครับจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการประเมินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้ความยุติธรรม อยากได้การตัดสินอะไรที่มัน ถูกต้องสมเหตุสมผลเนี่ยพยายามเข้าหาคนที่มีลักษณะคำใบ้ดังสามนี้นะครับวันจันทร์ราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วก็ราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะผมทายเสริมนิดนึงนะครับถ้าใครต้องการเรื่องของการสนับสนุนเงินสนับสนุนทุนเนี่ยก็ลองติดต่อคนลักษณะนี้ได้ในเดือนนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีนะแต่เตือนไว้อย่างหนึ่งระวัง เรื่องของการนอกกรอบหรือความใจร้อนนะครับทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนตามกระบวนการอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางนอกกรอบนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมีนาคมนี้นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถูกใจก็ Super Thanks กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้madutarot สวัสดีครับ